ผักใบหงิกใบงอ เพราะเกิดจากสิ่งนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังที่ช่องไร่ปลื้มนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับการปลูกผักสวนครัวและการดูแลผักสวนครัวแบบที่ผมได้ทำอยู่ทุกวันนี้นะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆนะครับ เกี่ยวกับการดูแลและป้องกันโรคและแมลงนะครับศัตรูพืชมาฝากเพื่อนๆนะครับ ได้รับชมรับฟังกัน ก็ก่อนอื่นก็ขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไร่ปลื้มด้วยนะครับ เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันเลยนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ทักเข้ามาถามว่าผักเป็นอะไรไม่รู้นะฮะ เป็นใบหงิกใบงอ บางทีก็จะเป็นใบไหม้ๆนะฮะ มันเกิดจากอะไรนะครับ ช่วยแนะนำวิธีดูแลรักษาหน่อย วันนี้ผมก็เลยจะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะครับ อาจจะเคยเห็นนะครับ ผักที่มีลักษณะใบหงิกใบงอ หรือว่าเป็นขอบใบไหม้นะฮะ สิ่งที่ทำให้ใบหงิกหรือใบงอนะครับ ก็จะมีอยู่2อย่างนะครับ ก็จะเป็นแมลงศัตรูพืช ที่เขาเรียกว่าเพลี้ยไฟนะฮะ แล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นแมลงหวี่ขาวนะครับ ยิ่งช่วงนี้นะฮะ แมลงหวี่ขาวกับเพลี้ยไฟนะครับ มันก็ ส่วนมากก็จะมากับลมที่พัดเข้ามานี่นะครับ ในช่วงฤดูฝน ช่วงที่ลมมันมาใหม่ๆนี่นะครับ มันก็จะนำพาพวกเพลี้ยพวกแมลงพัดเข้ามาในแปลงผักของเรานะฮะ เราก็ต้องคอยเดินดูนะฮะว่ามันจะมีตัวเพลี้ยหรือตัวแมลงหรือว่า ตัวแมลงหวี่ขาวนะฮะเข้ามาที่ไร่ของเราหรือเปล่า เราก็ต้องคอยดูนะฮะ แต่หลักๆนะครับที่จะทำให้ ผักใบหงิกหรือใบงอได้ง่าย ก็จะเป็น พวกตระกูลเพลี้ยไฟนะฮะ แล้วก็จะมีแมลงหวี่ขาว แต่แมลงหวี่ขาวนี่จะป้องกันได้ง่ายกว่าเพลี้ยไฟนะครับ เพราะว่าแมลงหวี่ขาวถ้าเราได้เห็นตัวเขา หรือว่าได้พบเจอตัวนะครับ เราก็สามารถฉีดพ่น ยาฆ่าแมลงในช่วงที่เราพบเจอตัวของเขานะครับ เพราะว่าแมลงหวี่ขาว กว่าเขาจะทำให้ผักใบหงิกใบงอได้ก็จะมีระยะเวลาประมาณ 3-4 วันนะครับ มันถึงจะ ดูดน้ำเลี้ยงหรือว่า ทำลายผักของเราได้นะครับ ใบหงิกใบงอได้ง่ายกว่า ส่วนเพลี้ยไฟนะครับ มันก็จะทำลายพืชผักของเราได้มากกว่า แมลงหวี่ขาวนะฮะ ก็อันตรายมากนะครับ มันก็จะทำให้ใบหงิกใบงอหรือว่าขอบใบไหม้ใบแห้งไปได้เลยนะครับ เราก็ควรใช้สารเคมีเพื่อจะมาฉีดพ่น ในการรักษาครับ ส่วนสารเคมีนะครับที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ ผมก็จะใช้เป็นสารอิมิดาคลอพิดนะฮะ อย่างเดียวเลย ก็ ผสมน้ำแล้วก็สามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับ ช่วงเวลาที่เราผสมสารเคมีนะ ผมก็จะใส่สารจับใบนะครับ ผสมเข้าไปด้วยนะฮะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในตัวยาของเราก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับได้นำวิธีนี้หรือว่าเทคนิคนี้นะครับไปใช้ในการรักษา พวกเกี่ยวกับเรื่องใบหงิกใบงอหรือว่าพวก แมลงหวี่ขาวแล้วก็เพลี้ยไฟมันก็สามารถกำจัดได้นะฮะวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องไร่ปลื้มด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็ขอขอบคุณครับ